Merry Christmas.
หวัดดียูทูบและผู้ชมครับดีๆต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับ map ConID Piece ละกันนะซึ่งในวันนี้มีการอัปเดตใหม่นะฮะแล้วก็วันนี้มีแขกรับเชิญด้วยก็คือนี่เลยครับเขามาจากช่องกีตาร์นะคุณผู้ชมครับสามารถไปกดติดตามได้แล้วเขาก็คือแอดมินเกมด้วยนะฮะเขาเป็นคนแบบว่าสอนผมทุกอย่างในเกมอัปเดตใหม่นี้เลยนะฮะก็ขอบคุณมากเลยแล้วก็มีโค้ดใหม่ด้วยนะโค้ดใหม่รู้สึกว่าจะชื่อว่า 700K นะคุณผู้ชมครับซึ่งโค้ดนี้ก็กดมาที่เมนูแล้วก็กดมาที่ setting นะครับ นี่กดที่ setting ครับเอากดตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวผมหาก่อน <laughs> ผมขอหาแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม กดไปที่ตรงไหนวะเนี่ยผมก็ลืมแล้วว่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครหาโค้ดเจอก็สามารถใส่โค้ดได้เลยนะฮะแต่ผมหาไม่เจอว่ะมันใส่ตรงไหนวะเนี่ยเอาเป็นว่านะครับก็โค้ด 700K ก็ใส่ได้ครับแล้วก็มีโค้ดลับด้วยนะโค้ดลับนี่ผมจะเอาไปแจกในไลฟ์สดนะฮะแล้วก็มีผลใหม่เข้ามาก็คือผล snow เดี๋ยวขอรีวิวแบบเร็วๆนะเพราะว่าวันนี้คลิปอาจจะยาวเกินไปนะฮะแล้วก็ท่าแรกเลยของ snow ก็คือ เป็นการยิงแท่ง snow ครับคุณผู้ชมเนี้ย <laughs> เมื่อกี้นี้ก็ลิ้นพันกันก็ขออภัยนะฮะเป็นการยิงแท่ง snow ครับนี่ฮะ นี่ตวัดเป็นคลื่นหิมะครับแล้วก็ท่าสองเป็นการยิงพายุนะครับ เป็นการยิงพายุแล้วก็ท่าสามครับผมก็จะเป็นโซนหิมะครับผมใครที่อยู่ในโซนนี้ก็จะโดนแบบโดนโจมตีด้วยความหนาวนะครับผมนี่ก็คือ3ท่าครับผมแล้วก็จะมีท่าที่4คือตัว F เป็นท่าบินนะครับนะซึ่งสามารถสุ่มจากร้านสุ่มผลปีศาจทั่วไปได้เลยครับนี่ฮะ ก็เดี๋ยวให้ดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมครับซึ่งมันก็สุ่มไม่ยากหรอก นะ ก็พอสุ่มยากอยู่แต่ไม่ยากเกินไปครับผมนะก็สุ่มไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ครับผมใครที่มีตังค์เยอะนะครับนี่ฮะได้แล้ว วันนี้ให้ดูแค่แป๊บเดียวก่อนนะครับวันนี้จะไปกันแบบไวๆเดี๋ยวเก็บไว้1ผลก่อนนะครับเพราะว่ามันอาจจะต้องใช้นะครับ เอาละครับทีนี้มันมีเกาะใหม่เข้ามาคุณผู้ชม ซึ่งจะเป็นเกาะนี้เกาะหิมะนะครับผม ตอนนี้แอดก็อยู่เกาะแรกนะครับนี่แอดเขาช่วยผมทุกอย่างเลยขอบคุณมากๆเลยนะแอดนะ โหถ้าไม่ได้แอดนะผมก็งงเป็นไก่ตาแตกเลยนี่ เกาะใหม่ก็คือเกาะนี้เลยนะฮะให้เรามาที่เกาะนี้นะคุณผู้ชม โอ้โหบอกเลยว่าเกาะแม่งสวยมากครับแอดเขาทำนานด้วยนะครับอัปเดตนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าแอดแม่งโคตรตึงครับ นี่ฮะให้เรามาที่บริเวณนี้ครับมันจะมีซานตาคลอสนะครับนะซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตทำอะไรสักอย่างก่อน เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เรามาต่อกันดีกว่าเมื่อกี้ก็งงนิดหน่อยก็เลยตัดคลิปไปนะฮะแต่ตอนนี้หายงงแล้วนะฮะซึ่งก็วันนี้จะมาสอนทำเคียวนะครับแต่ว่าเราต้องทำ quest ก่อนที่จะไปทำเคียวนะฮะเพราะว่าถ้าเราไม่ทำ quest มันจะไม่ได้นะครับก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับก็ขั้นตอนแรกฮะ มันจะมีซานตาคลอสครับนั่งอยู่ประมาณตรงนี้นะ แล้วก็ให้เรากดรับ quest ไปฮะคุณผู้ชม เราก็กดรับ quest ไปเลยฮะจากนั้นเขาก็จะให้เราฆ่า bandit หรือว่าไอตัวเนี้ยนะครับผม ไอตัวที่หน้าตาเป็นแบบเนี้ย LEF เนี่ยนะครับให้เราฆ่าประมาณ15ตัวครับผมมันจะอยู่ทั่วเกาะเลยเราก็จัดการไปเลย15ตัวครับผม หลังจากที่เราทำ quest ที่1ฆ่าได้15ตัวแล้วเราก็มาส่ง quest ครับผม ต่อไปก็จะเป็น quest ที่2นะ quest ที่2ก็จะให้ตีบอสนะฮะ มันจะเป็นบอสตัวเนี้ยหน้าตาเป็นแบบเนี้ยมันจะอยู่ชั้นล่างครับผม มันจะอยู่ชั้นล่างครับนี่ไอตัวนี้เลยนะครับ ให้เราจัดการตัวนี้นะประมาณ5ตัวครับผม quest ที่2นะจัดการตัวนี้5ตัวพอจัดการเสร็จแล้วนะครับเราก็ขึ้นไปส่ง quest ได้เลยครับผม โอเค แล้วก็พอเราส่ง quest แล้วต่อไปจะเป็น quest ที่3 quest ที่3เริ่มยากนะแต่ว่าก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะฮะก็คือ quest ที่3มันยังไงล่ะ จะให้ตีมอนธรรมดานะครับก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ ตีตัวนี้15ตัวครับผม quest ที่3เอ้ย50ตัวไม่ได้15ตัวนะ50ตัวนะครับไอตัวที่เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยก็คือตรงนี้ ไอตัวที่อยู่ชั้นล่างนะครับชั้นล่างเดี๋ยวดูก่อน ไอตัวนี้เลยนะครับ ให้เราฆ่าไอตัวนี้ทั้งหมด15ตัวนะครับผมก็คือ quest ที่3คือจัดการตัวนี้50ตัวแล้วก็จัดการตัวนี้15ตัวก็คือเราสามารถวนตีได้เลยนะมันจะมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนู้นนะครับมี3จุดที่แบบว่าให้เราไล่ตีได้นะครับก็ถ้าเกิดว่าเราทำเร็วๆแป๊บเดียวก็ได้นะครับผม ต่อไปถ้าเกิดว่าเราทำ quest 3เสร็จแล้วก็มาส่ง quest ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อไปฮะเป็น quest ที่4 quest ที่4นี่สำหรับคนที่ชอบ parkour นะครับบอกเลยว่าต้องถูกใจแน่นอนผมเองก็ชอบนะคือแบบว่าผมรู้สึกมันมากเลยนะครับสำหรับอัปเดตนี้ครับคือมี parkour ด้วยนะซึ่ง quest ที่4เป็น parkour ให้เราทำการแบบว่ากระโดด parkour ให้ผ่านไปจุดสุดท้ายนะครับ พอเข้าสู่จุดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นวงกลมใช่ไหมเราก็เข้าวงกลมไปเลย ดีไม่ดีเราอาจจะได้ของรางวัลจากวงกลมนั้นนะครับหรือว่ากล่องของขวัญนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ warp ออกให้เราก็ออกเกมเข้าใหม่ครับผมเพราะว่ามันจะไม่สามารถฆ่าตัวตายแล้วก็มาเกิดที่นี่ได้ ออกเกมเข้าใหม่นะครับถ้ามันไม่ warp นะครับออกจากที่นั่นนะครับแล้วก็มาส่ง quest ครับผมแล้วก็ต่อไปฮะจะเป็น quest ที่5ครับผม quest ที่5ก็จะเป็นการสะสมเกล็ดหิมะให้ครบ500อัน ก็คือค่าตรงเนี้ยนะครับ กลัวมันจะอยู่ข้างบนเลเวลเนี่ยเห็นไหมเลเวล 75,000เนี่ยนะครับแล้วก็มันจะอยู่ข้างบนเลเวลมันจะเป็น ค่าเงินใหม่ก็คือค่าเงินหิมะนะครับผมให้เราหาค่าเงินหิมะโดยการตีมอนที่อยู่ในเกาะนี้ครับตัวไหนก็ได้ครับผม ตัวไหนก็ได้ที่มัน drop แล้วก็ตีจนถึง500นะคุณผู้ชมนะฮะโอเคก็มีประมาณนี้เลยนะครับแต่ใครที่โชคดีครับก็อาจจะได้ถังจาก quest ที่4นะครับ parkour อะไรเสร็จแล้วมันอาจจะให้ถังเราพอได้ถังนั้นก็กดได้เลยนะแต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องแบบว่าตีมอนที่อยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็มาส่ง quest ครับหลังจากจบ quest ที่5ครับคุณผู้ชมต่อไปก็จะเป็น quest ที่6นะครับ quest ที่6เป็นการกินผล snow ครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมครับกินผล snow อยู่แล้วนะเราต้องไปเปลี่ยนผลก่อนแล้วก็กินผล snow ใหม่นะซึ่งถ้าเกิดว่าเรากินอยู่แล้วมันจะไม่ได้เราต้องไปเปลี่ยนผลกินผลอะไรก็ได้ผลไฟผลแสงก่อนนะครับแล้วก็จากนั้นก็ไปกินผล snow ผล snow ก็สามารถสุ่มจากร้านค้าสุ่มผลทั่วไปได้เลยนะครับนี่ฮะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะให้เราทำการแบบว่าไปสุ่มมาแล้วก็ไปกินเลยกินตรงไหนก็ได้แล้วก็จากนั้นก็มาส่ง quest ครับผม หลังจากที่เราส่ง quest แล้วต่อไปก็จะเป็น quest ที่7นะฮะ quest ที่7นะครับมันก็จะพบกับความตื่นเต้นคือเราต้องผ่าน parkour อีกแล้วฮะ parkour มันต้องระวังตรงนี้อย่างเดียวเลยนะ สิ่งที่ต้องระวังใน parkour นะครับมันจะเป็นแบบไอ้เส้นเลเซอร์อ่ะมันจะมีเลเซอร์แบบประมาณสีเขียวแล้วก็สีแดงมันจะกระพริบอ่ะ ไอเราที่เราต้องระวังก็คือตรงนั้นนะครับไอด่าน4ก็มีครับแล้วก็ด่าน7ก็มี พอหลังจากเราผ่านด่าน7ได้นะครับนะก็ให้เรามาส่ง quest แล้วก็ต่อไปเป็น quest ที่8 quest ที่8เขาจะให้ที่ตักหิมะมานะครับ มันจะเป็นที่ตักหิมะนะครับเราก็ทำการเอาที่ตักเนี่ยกดลงพื้นนะครับกดลงพื้นเนี่ยแล้วก็กดปุ่มสีเขียวแล้วก็กินกินกินตักตักให้ครบประมาณเท่าไหร่นี่แหละนะครับพอตักครบแล้วก็เราก็มาส่ง quest ได้เลย พอหลังจากส่งเสร็จบรรยากาศมันก็จะเปลี่ยนไปฮะมันจะมีต้นคริสต์มาสแล้วก็บรรยากาศจะเป็นสี ตอนมืดอะครับนะมันจะเป็นตอนมืดครับผมแล้วก็ พอเป็นเสร็จแล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นประตูตรงนั้นนะครับแล้วก็ไอ้แสงตรงต้นไม้นั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ซานตาคลอสจะยืนนะครับแล้วเรากดไปปุ๊บมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ไอช่องสีเหลืองคืออะไรไม่รู้ไม่ได้ถามเอสเลย อ๋อเป็นการทำให้แบบว่ากลับมาเป็นแบบเก่า <laughs> โอ้ ก็คือกลับไปเริ่ม quest แบบเก่านะครับผม นี่ โอ้โหสีเหลืองนะครับหรือเปล่าวะผมก็ไม่มั่นใจนะต้องดูก่อนถ้าเกิดว่าซานตาคลอสมันนั่งแสดงว่ากลับไปเป็นแบบเก่า ใช่ไหมเอาไม่ใช่เหรออ๋อเป็นการทำให้ท้องฟ้ามันเป็นอย่างนั้นเฉยๆนึกว่า quest มันจะกลับไปเป็นมันเก่าตกใจหมดนะฮะแล้วก็ช่องที่2ครับเราสามารถแบบว่าเอากล่องของขวัญได้นะนี่ปึ๊บ แต่ว่ามันจะติด cooldown แล้วมันจะมี cooldown ครับใครที่รับไปแล้วกล่องหนึ่งครับซึ่งผมติด cooldown ไปประมาณ95นาทีเลย <laughs> ต้องรอพรุ่งนี้มันจะเป็น quest ประจำวันนะฮะโอเคไอช่องที่3ก็จะเป็นการทำ quest เพื่อทำ quest เล่นๆน่ะรู้สึกว่า quest แต่ละ quest มันจะให้ค่าหิมะด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนี่ครับเป็นการทำ quest เรื่อยๆครับผมส่วนช่องที่4คือ Goodbye นะครับ ช่องที่4คือ Goodbye ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าพอเราทำให้ซานตาคลอสมันเป็นแบบนี้ได้ใช่ไหม เราอยากจะได้บอสใช่ไหมคุณผู้ชมนี่ตรงนี้เลย เราอยากจะเชิญบอสใช่ไหมเราก็มาที่ฝั่งนี้ตอนแรกมันจะไม่มีร้านค้าอย่างนี้นะครับ ร้านค้าตรงนี้อันแรกเลยก็คือกล่องหิมะครับผม เป็นกล่องหิมะครับผมมันจะใช้เวลา13นาทีในการซื้อได้นะครับใช้ประมาณค่าเงิน snow นะครับ แป๊บนึงนะครับส่วนอันบนครับอันบนก็จะเป็นการซื้อลูกแก้วนะครับต้องรบกวนเอสอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวผมบอกให้เอสซื้อลูกแก้วให้หน่อย ซื้อลูกแก้วให้เขาหน่อย <laughs> ไม่ได้ให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะดูเป็นกระเทยไป นะครับแอดนะผม ว่าแอดเท่มากเลยวันนี้นะครับตั้งแต่มาสอนผมแล้วอย่างจ้าบะครับผม นี่ฮะนี่คือแอดนะครับนี่มันเป็นลูกแก้วแบบนี้นะคุณผู้ชมโอ้แอดให้สอง <laughs> โอ้โหแอดให้หลายอันเลยอ่ะเดี๋ยวเก็บไปตีในไลฟ์สดดีกว่านะครับนี่ เราจะเสีย 2,000 snow นะซึ่งต้องใช้ตัง snow ซื้อเอานะพวกลูกแก้วแบบนี้หลังจากที่เราซื้อมาแล้วนะนี่ เราเอามาทำการแบบว่ามากดเสกตรงนี้ได้เลยนะครับ มากดเสกตรงนี้เลยครับปึ๊บ นี่เห็นไหมบอสเกิดมาแล้วพอเกิดมาแล้วเราก็เข้าไปได้เลยปึ๊บ นี่ บอสจะอยู่ตรงนี้เลยนะบอสเซนตาคลอสนะครับแล้วก็เคียวหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็ดูดีบอสหน้าตาโคตรเหลี่ยมเลยว่ะ <laughs> แล้วก็ตีไปเลยครับ ตีจนกว่าบอสจะตุยนะครับนี่พลัง snow ครับ ตีแล้วครับโอ้นี่แอดมาแล้วครับ นี่ดาบไฟครับดาบไฟปรับ skill ใหม่นะคุณผู้ชมดูดิ มันจะปรับ skill ใหม่มันจะเป็น game pass 20 Robux นะครับแต่ตอนนี้น่าจะเพิ่มราคาแล้วนะนี่คือแอดมินเขาแบบว่า ปรับใหม่นะครับแค่ดาบไฟ game pass อย่างเดียวนะครับดูดิ skill แม่งโคตรจ้าบแต่ราคามันอาจจะแพงขึ้นนะครับจาก 20 Robux กลายเป็นเท่าไหร่ไม่รู้อ้าวหลังจากที่เราตีบอสเสร็จแล้วมันจะมีโอกาสได้ของขวัญยิ่งเราเอาเพื่อนมาตีเยอะมันจะได้กล่องเยอะมากขึ้นเราสามารถโยนให้เพื่อนได้ด้วย ถ้าเรามาตี2คนเราก็ได้2กล่องถ้าเรามาตีกับเพื่อน12คนเราก็ได้12กล่องนะครับแล้วก็ วิธีได้เคียวก็คือกดไอ้กล่องนี้โอกาสได้เคียวประมาณ 1% เท่านั้นเองนะ โอเคผมจะลองกดดูไม่ได้เคียวก็ มันจะได้อย่างอื่น หรือไม่ก็เพชรแต่ไม่ได้ก็เกลือไป แล้วก็นี่เลย มันจะได้เพชรกับเงินน่ะถ้าไม่ได้เคียวครับโอกาส 1% เองครับโคตรเกลือนี่เอสเขาบอกว่า ลืมบอกว่ามันมีโอกาส ไม่ได้กล่องด้วยนะอ้าวมีโอกาสไม่ได้กล่องด้วยนะคุณผู้ชมโอ้โห โอเคอาจจะมีสิทธิ์เกลือนะครับ ส่วนไอ้ตรงนี้ประตูนี้มันจะเป็น parkour นะคุณผู้ชมใครอยากเล่น parkour ก็เข้าไปเล่นได้สิ่งที่ต้องระวังใน parkour ก็คือไอ้ที่มันเป็นสีเขียวสีแดงกระพริบอะ ถ้ามันเป็นสีเขียวเดินผ่านได้ส่วนไอ้สีแดงเนี่ยเดินผ่านไม่ได้นะครับนี่ฮะ แล้วก็นี่ก็คืออัปเดตทั้งหมดนี้ถ้าเกิดว่าผมพูดไวไปไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยพอดีว่า ต้องแบบว่าประกอบภาพไปดูนะครับไม่สามารถทำได้ผมไม่สามารถวนกลับไปทำ quest เก่าๆได้ก็ขออภัยจริงๆนะครับนะซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคุณผู้ชมครับก็เอ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยวเราไปดูเคียวก่อนดีกว่าลืมรีวิวเคียวได้ไงวันนี้ ผมลืมรีวิวเคียวนะครับก็จะเป็นคลิปที่ผม แบบว่าเอสเขาโชว์พลังให้ผมนะครับแล้วก็ผมก็แบบว่ายังไงล่ะผมก็ถ่ายไว้นะคุณผู้ชมนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าพลังเคียวจะเป็นยังไงบอกเลยว่าเวลาที่เอสถือแม่งโคตรเท่แล้วพลังแม่งเกรียนนะครับไปดูกันเลยครับผม เอาละครับก็นี่ก็คือหน้าตาเคียวนะฮะก็แบบว่าผมขอร้องให้เอสเขาทำการแบบว่าโชว์พลังเคียวให้เห็นหน่อยนะฮะโอ้โหแล้วบอกเลยว่าแม่งโคตรเท่นะคุณผู้ชมเป็นสีแดงนะเป็นสีแดงดำแล้วก็คมดาบก็จะเป็นสีขาวนะฮะนี่คือการฟันนะครับนี่เดี๋ยวผมบอกให้เอสโชว์กันเลยดีกว่านะครับ Let's go นี่เอ้ยท่าแรกครับเป็นการยิงคลื่นสีแดงนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเป็นการยิงคลื่นสีแดงนะคุณผู้ชม แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีท่าอื่นไหมฮะเราต้องรอเอสโชว์หน่อยนี่ท่าแรกนะครับ มีท่าสองหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะฮะนี่ อันนี้คือท่าแรกนี่คือแรงขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหฟันแบบโจมตีทีเดียวตุยเลยอ่ะ หรือว่ามีแค่ท่าเดียวหรือเปล่านะเดี๋ยวรอดูเอสก่อนนะฮะ โอเคผมก็อยากจะเห็นท่าสองเข้าแล้วซี่นะ เอสเขาบอกว่า เฮ้ยมันดูดเลือดเหรอครับ มันดูดเลือดได้คุณผู้ชม โอ้โหไม่ช้าพอดีเลยเจ๋งเลย เฮ้ย คุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้รู้สึกว่าท่าสองจะเป็นการ warp นับเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับเคียวเนี่ยมันจะ warp ได้ครับเวลาที่มันเหมือนเป็นการปาคุไนครับเนี่ยฮะโอ้อันนี้ท่าอะไรเนี่ย ท่าสองนะครับท่าสอง เหมือนเป็นการปาคุไนแล้วก็ warp ไปหาคู่ต่อสู้แบบเนี้ยนะครับ ส่วนท่าแรกก็จะเป็นการยิงขึ้นนะครับ ไอ้ท่าสองเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเรายิงไปโดนมอนใช่ไหมมันจะเป็นการ warp แต่ถ้าเกิดว่าเรายิงไม่โดนมันก็จะไม่ warp ครับไม่เหมือนเคียวครับที่แบบว่ายิงไม่โดนมันก็ warp นะแต่อันนั้นนี่รู้สึกว่าถ้าโดนจะ warp นะฮะอุ้ยเจ๋งเลยนะ โคตรจ้าบนะน่าจะมีทั้งหมด2 skill นะคุณผู้ชม อีก skill อยาก อีก skill warp อ๋อ warp ได้ครับโอเคครับผม นี่นะนี่ก็คือเคียวนะครับเดี๋ยวผมจะขอดูเคียวตอนเช้าแบบชัดๆก่อน โหไอตัวนี้มันก็เกิดมาจังวะ <laughs> โอเคเคลียร์ก่อน โอเคเคลียร์ก่อนนี่นะครับนี่คือหน้าตาของเคียวครับแล้วก็แอดมินสุดหล่อครับ นี่ถ้าผมได้ถือเนี่ยจะเท่ขนาดไหนวะเนี่ยโอ้โห โอเคเอาเป็นว่าเราก็ดูเคียวกันเท่านี้ก่อนนะครับใครที่อยากได้ก็ไปเล่นกับพี่ในไลฟ์สดนะฮะเอาละเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ ต้องไปทำคลิปช่วงแรกก่อนอันนี้คือแบบว่าจะเป็นคลิปช่วงที่แบบก่อนจะสอนแบบว่าสอนทำ quest อะไรต่างๆทุกอย่างกันนะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้ขอบคุณเอสมากๆเลยนะครับที่มาช่วยเหลือผมนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า ลืมไปเลยครับลืมไปเลยครับมันมี game pass ใหม่มาด้วยนะคุณผู้ชมครับก็คือเรากดมาที่เมนูนะฮะกดมาที่ pet shop นะฮะแล้วก็จากนั้นเนี่ยไอช่องไฟ snow เนี่ย หรือว่า snow เนี่ยมันจะมีแบบว่าอันนี้คือจะได้กล่องของขวัญนะครับจะเป็นกล่องสีขาวกับกล่องสีเขียวแล้วก็ item อะไรไม่รู้นะ item ไอเทมที่ซื้อด้วย Robux อะมันจะเป็นแบบบวกค่าเงินหิมะประมาณ500นะคุณผู้ชมครับแล้วก็ตรงนี้ไฟ snow นะ หรือว่ามันจะเป็นแบบว่าไอตรงเนี้ยไอช่องแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเนี่ยแบบเนี้ยเราสามารถเลือกกดเผ่าก็ได้ครับผมอันนี้ต้องเสียด้วย Robux นะฮะนี่เราสามารถเลือกเผ่าแมงกะไซก็ได้เผ่าเอลเผ่า sky นะครับเผ่าล็อบบิดนะฮะเลือกได้เลยนะครับแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมลืมไปเลยนะฮะก็คือกดมาที่เมนู กดมาที่ตรงคำสีแดงเนี่ยช่องสีแดงเนี่ยปุ๊บมันจะเป็น quest รายวันเฮ้ยอะไรแวบๆอุ้ยถัง โอเคลืมเลย quest รายวันนะคุณผู้ชมสามารถแบบว่ามาปลดล็อกได้นะครับนี่ฟรีด้วยนะครับนี่วันที่1ก็ได้กล่องส้ม ก็โหนี่ฮะมีถึง21วันนะครับนี่เลยกดเข้าไปปุ๊บได้อะไรโอ้โหทิ้งเลย <laughs> เฮ้ยนี่แอดเขาให้ผมนะครับโอ้โหเป็นถังแบบนี้เลยนะฮะโอ้โหขอบคุณแอดมินมากๆเลยนะฮะนี่ กดปุ๊บจะได้ค่าเงินไอ้นี่ฮะค่าเงิน snow ครับผมนี่ผมกดกินเรื่อยๆเลยดีกว่าขอบคุณแอดนะครับผม เดี๋ยวเอาไปแบ่งแจกคนดูบ้างดีกว่าวะนะเหลือเยอะเลยนะเนี่ยนะ เอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอเก็บไว้เอ้ยไม่ใช่ ต้องขอแบบว่าจากลากันจริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับฝากกดไลค์ด้วยไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า